ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับ พบรายการ DEAD IN GAMER กับผมเดท ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Naruto X Boruto Ninja Voltage ด้วย ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปเยอะเท่าไหร่ก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ เนื่องจากว่ามันก็หลาย ๆ อย่างในช่วงผลัดเปลี่ยนอย่างที่ผมเคยบอกก่อนหน้านี้ว่าผมกำลังจะเข้าสู่ช่วงผลัดเปลี่ยนนะครับผมมันเลยทำให้ อาจจะไม่มีเวลาในการทำคลิปหรือ stream มากเท่าไหร่ โอเค ไม่ให้เป็นการเสียเวลา อันนี้เกริ่นนิดนึง ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของเนื้อหาในวันนี้ครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของตัวข่าวข้อมูลตัวเกมนะครับผมที่จะมีในส่วนของตัวอัปเดต patch เวอร์ชันต่อไปนะครับ แล้วก็ตัวของ ห้าจุดห้า ปีนะครับผม ซึ่งอีเวนต์หลักอีเวนต์ใหญ่ของเรามันก็คือตัวของครึ่งปีใช่ไหมครับ มันก็เป็นเหมือนกับครบรอบปีนะครับ แต่ว่าเป็นของครึ่งนะครับผม ก็คือจุดห้า อย่างแรกนะครับผม ก็เกี่ยวกับเรื่องของตัวละครอิชิกิที่หลายคนก็ยังถามอยู่ว่า เอ้ย อิชิกิเมื่อไหร่จะมานะครับผม อันนี้มีข่าวมาแล้วนะครับผม คือทางบันไดมันประกาศแล้วแหละ ประกาศมาตั้งแต่ตอนช่วง ดี แอล ซี ของตัวเกม Naruto Strike นะครับว่ามันจะเอาตัวของอิชิกิเข้าเกม NxBNV แต่ยังไม่ได้ระบุวันเวลาว่าจะเข้าเมื่อไหร่หรือช่วงเดือนไหน ถ้าเป็นเกะกับโต ยี่สิบ ปี คือตัวของบันไดมันประกาศเรียบร้อยพร้อมปล่อยภาพว่าจะเข้าในช่วงของต้นปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผม ซึ่งก็คือเดือนกุมภาก็ตกก่อน มีนาก็เกะในปัจจุบันนี้ใช่ไหมครับผม ทีนี้นะครับผมคือถ้าเกิดตามข้อมูลนะ อย่างแรกครับตัวของตอนฉลองครบรอบ ห้า ปีเนี่ย ตัวของก่อนหน้านั้นเดือนพฤศจิกายนนะครับผม มันควรจะเป็นเดือนที่เข้าสู่อัปเดต ห้า ปีเลย แต่เกมยังไม่เข้าครับ เพราะว่าเข้าตัวของตู้พิเศษมาก่อน สี่ ตู้ด้วยกัน ก็จะมีตัวของมินาโตะ คาคาชิ จิระยะ ยามาโตะ สี่ ตัวใช่ไหมครับ สี่อาจารย์ ซึ่งเอามาเป็นตู้คั่นเวลาในช่วงของเดือนพฤศจิกาที่ไม่ใช่ตัวครบรอบปีเข้ามาครับ มันกลายเป็นว่าตัวเกมต้องบอกว่าตัวบันไดนะครับ ได้นำตัวของแบริออนเข้าไปสู่ในส่วนของตัวเกม Naruto Strike ซึ่งก่อนที่ตัวของแบริออนจะมาโผล่ทั้งเกม Strike แล้วก็เกม NxB เนี่ย ตัวของทาง เว็บไซต์ Naruto Official ครับ ได้มีบทสัมภาษณ์เกี่ยวกับตัวของอาจารย์คิชิโมโตะนะครับ คนที่เขียน Naruto เกี่ยวกับเรื่องของตัวการฉลองครบรอบ หนึ่ง ปีนะครับ ของตัว Naruto ร่าง Baryon Mode นะครับผม ที่ได้ออกมาโลดแล่นและเฉิดฉายในส่วนของตัว ทีวีซีรีส์นะครับผม ก็คือตัวของอนิเมะโบรูโตะนะครับผม ของมังงะเนี่ยก็จะเป็น สอง ปีครึ่งใช่ไหมแล้วก็ตัวของอ่าอันตัวของอนิเมะนะครับจะเป็นในส่วนของตัว หนึ่ง ปีเต็มนะครับ ก็คือมันมาประมาณช่วงต้นๆกลางๆตุลานะครับผม ก็คือเอาง่ายๆนะแบริออนมาแทบจะพอดีกับช่วงของวันครบรอบ ยี่สิบ ปีเออต้องบอกว่าวันครบรอบ สิบเก้า ปีของนารูโตะนะครับผม พอมาฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีครับ ก็เป็นวันครบ หนึ่ง ปีพอดีที่แบริออนออกมาโผล่ในฉบับอนิเมะนะครับผม ตัวของเกมนะครับก็เลยได้นำตัวของอ่าแบริออนไปลงทั้ง Strike นะครับผม หลังจากนั้น หนึ่ง เดือนถัดมาครับ ก็เป็นในส่วนของตัวเดือนธันวา ก็คือแบริออนลงเกม NxB ของเรา ทีนี้ข่าวที่ผมจะมาบอกในวันนี้ก็คือตัวของตัวอิชิกินะครับ มันได้ลงในส่วนของตัว Ninja Strike นะครับผมไปเมื่อเดือนที่แล้วหรือประมาณช่วงต้นเดือนนี้นะครับผมก็คือ ปลายเดือนที่แล้วกับต้นเดือนนี้นะครับ มันก็คือรวมแล้วประมาณเดือนหนึ่งแล้วครับ ตอนนี้ตอนที่อิชิกิเข้ามาในเกม Strive นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีความเป็นไปได้อยู่ สอง อย่างครับ หนึ่ง คืออิชิกิจะมาลงเกมเราในเดือนหน้าเป็นตัวละคร Round Up ตัวของเดือนเมษา สองพันยี่สิบสาม หรือจะไปเป็นตัวละครตัวของ ห้าจุดห้า ปีนะครับ Anniversary ซึ่งมันก็จะมีประเด็นอยู่ สอง ข้อนะครับผม ข้อแรกถ้าเกิดไปลงเดือนเมษาอย่างนี้ตัวของจุดห้าปีจะเป็นซีรีส์ของ stage ไหน สอง ถ้าเกิดว่าเอาอิชิกิไปลงตัวของ จุดห้าปี มันจะเป็นซีรีส์ของ stage ภาคไหนอีกนะครับ แล้วก็จะมีตัวของอ่าตัว อ่าแซมเมษานะครับผม ที่ตอนนี้คือประเด็นมันอยู่ที่ว่ามันยังอยู่ในช่วงของ Target นารูโตะ ยี่สิบ ปี ซึ่งเขาจั่วหัวไว้ว่ามันจะลากยาวถึงประมาณ ห้าจุดห้า ปีของเราอะนะ แต่ว่าที่จริงอะคือตัวโปรเจกต์เขาอะจะจบที่เดือนของเดือนมีนากับเมษานี้ แต่ว่าเกม NxB ของเราอะคือมันได้รับอิทธิพลมาเยอะครับ มันก็เลยประมาณว่ากิจกรรมฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปี มีสิทธิ์จะลากยาวถึง ห้าจุดห้า ปี พอหลังจาก ห้าจุดห้า ปีจบก็คือจะเป็นการจบสิ้นสุดตัวของอนิเมะ ยี่สิบ ปีนารูโตะนะครับ แล้วก็เข้าสู่ไทม์ไลน์ปกติ ทีนี้มันจะมีตรงว่าถ้าเกิดตอนนี้ยังเป็นในช่วงของตัว Target ฉลองอนิเมะ ยี่สิบ ปีครับ มันจะมีตัวละครอยู่ สาม คู่ด้วยกันครับ ที่ยังไม่ re-kit ก็คือ หนึ่ง เกะล่าง วี เอส อิทาจิครับ ก็แน่นอนครับ ตัวละครสายสีฟ้านี่แทบจะห่างหายจากเกมเลยนะครับผม หนึ่ง ครับก็คือเกะ วี เอส อิทาจิคู่กันกับตัวของโตเซียนนะครับผม อันนี้คือคู่หนึ่งละ สอง ก็คือตัวของนารุโตะล่าง เค แอล เอ็ม นะครับ กับเกะล่าง อี เอ็ม เอส นะครับผม สอง ตัวนี้ก็คือหลังจากปลด limit break ไป ตอนนี้ก็ยังไม่มีวี่แววของตัวละคร สอง ตัวนี้เลยนะครับผม กับตัวของโตะแล้วก็เกะนะครับผม อาหาไม่เจอซะละ ช่างมันนะครับผม แล้วก็คู่สุดท้ายครับ ก็คือคู่ที่คนรอคอยเยอะที่สุด แล้วก็ผมคิดว่ามันเป็นตัวละครที่คนชอบที่สุดตั้งแต่ที่มันเข้าเกมมา แล้วก็ผ่านไปนานแค่ไหนครับ คนก็ยังชอบมัน ผมรู้สึกว่านะ ตัวของโตเกะ Final เข้าเกมมา Impact ของผู้เล่นมากกว่าตัวของแบริออนที่เข้าเกมด้วยซ้ำครับ เหมือนประมาณว่าคนคนรอสองร่างนี้แบบสุดๆนะครับผม ระหว่างตัวของโต Final กับเกะ Final แล้วก็คือมันก็จะเหลือ สอง ตัวนี้ที่ยังไม่มีทั้งการ Limit Break skill ใหม่ แล้วก็ยังไม่มีการ Awake skill ใหม่ด้วย มันก็อยู่ที่ว่า หนึ่ง ถ้าเกิดเกมเอาอิชิกิมาลงตัวของเมษานะครับผม มันจะมีความเป็นไปได้ที่ หนึ่งอ่ะอิชิกิจะเป็นตัวละคร Round Up กับ สอง คือตัวของโตแบริออนกับเกะล่าง วี เอส อิชิกินะครับ จะ re-kit แซม อันนี้คือความเป็นไปได้ที่หนึ่งละ ก็ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้นะ คุณอย่าลืมนะครับ รุ่นเจ็ด re-kit ตอนจุดห้าปี พอผ่านครบรอบปีปุ๊บ รุ่นเจ็ด re-kit เลยทันที คือแบบแค่ครึ่งปีก็ re-kit แล้วนะครับผม โคตรของโคตรไว แต่ ผมว่าไอ้ตรงเนี้ยหลายคนอาจจะยังแบบไม่ตกใจพอ คุณรู้ไหมครับอาชูราเข้าตอน สองจุดห้า ปีครับ ผ่านจาก สองจุดห้า ปีไปแค่เดือนเดียวครับอาชูรา re-kit ครับผม คือ ดูความไวของการ re-kit ตัวละคร คือเกมมันรู้อยู่แล้วว่า skill ของอาชูราตอนเริ่มต้นมามันเล่นไม่ได้ยาวครับผม มันได้แค่เดือนหนึ่งก็ถือว่าโอเคแล้วแหละ แล้วคือผ่านไปแค่เดือนกว่าๆอาชูรา re-kit รอบสองคือเล่นได้เลยนะครับผม ulti ก็ดีด้วยนะครับผม รุ่น เจ็ด ก็ครึ่งปีตอนนี้ re-kit ไปแล้วนะครับผม แล้วก็มันมีความเป็นไปได้ที่ เพราะว่าอะไร เพราะแบริออนกับเกมาธันวาใช่ไหมครับ ถ้าเกิด re-kit เมษาหรือพฤษภาก็ไม่ใช่แปลกครับ เพราะว่ามันอยู่ในเกมประมาณ ห้า เดือนถึง หก เดือน ก็คือครึ่งปีโดยประมาณนะครับผม ก็ยังโอเคอยู่ หรือเอาตัวของอิชิกิไปลง ห้าจุดห้า ปีนะครับผม ก็จะกลายเป็นตัวของรุ่น เจ็ด ร่างแบริออนกับเกะ วี เอส อิชิกิเนี่ย re-kit รอบ สอง ในส่วนตัว Special Sam เพราะมันจะตรง target ครับ ก็เป็นอะไรบ้าง หนึ่ง คืออิชิกิจะมาเป็นตัวละครใหม่ สอง ครับ ก็อาจจะมีโบรุชิกิไหม หรืออาจจะเป็นคาวากิร่างใหม่ เป็นร่างที่เป็นแขนรุ่น เจ็ด หรือเปล่า หรือว่าจะเป็นตัวละครอื่น อันนี้ก็ไม่ทราบ หรือว่าจะมีตัวของโอซึกิร่างอื่นแทน เช่นอุราชิกิ หรือคินชิกิที่ยังไม่เข้านะครับผม สองตัวนี้ที่คนก็รอคอยกันเยอะนะ แล้วก็มันจะมีแก๊งตัวของภาคโบที่ตอนนี้จบอนิเมะไปแล้ว คือมันก็ยังมีประเด็นอยู่ที่ว่าเดี๋ยวอนิเมะนารูโตะ ยี่สิบ ปีครับ มันจะออกประมาณเดือนเมษาไม่ก็พฤษภานี้นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงอีเวนต์ต้องลากยาวครับ มีความเป็นไปได้ที่เมษานี้นะครับ ไม่ก็พฤษเอาพฤษภานี้แล้วกันนะ เป็นไปได้สูงที่แก๊งโบรูโตะ มิซึกิ แล้วก็ซาราดะนะครับ จะมีร่างใหม่กัน สาม คนเลย โบอาจจะเป็นร่างโบรุชิกิ อิชิกิก็อ่าต้องขอไว้ มิซึกิก็อาจจะเป็นตัวของร่างเซียนงู แล้วก็ซาราดะร่างเนตร ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าซาราดะมันพัฒนาจาก สอง ลูกน้ำกลายเป็น สาม ลูกน้ำยังนะ อันนี้ไม่ชัวร์นะครับ ใครอัปเดตอนิเมะก็บอกหน่อย ผมไม่ได้ดูมาประมาณเกือบปีแล้วนะครับผม แล้วก็ต่อมาก็คือจะเป็นในส่วนอีกอย่างหนึ่งครับผมประเด็นเรื่องหัวข้อที่ สอง ก็คือเรื่องกับเรื่องของตัว The Last นะครับผม อันนี้ผมบอกก่อนว่าไม่ confirm และไม่ชัวร์ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลลอยๆนะครับผม แต่มันมีข่าวมานะครับ คือตอนตัวของครบรอบ ห้า ปีครับผม มันมีบทสัมภาษณ์ของตัวอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องของนารูโตะแบริออนเนี่ยผมบอกไปใช่ป่ะ ทีนี้ครับมันมีมาอีกว่า พอเข้าสู่ในช่วงของ Target นารูโตะชิปปูเดนคุณอย่าลืมครับว่าตอนนี้อีเวนต์ปัจจุบันคือ Tower of Fate เป็นอีเวนต์ของโตกับเกและจำกัดเฉพาะแค่ภาคชิปปูเดนย้ำว่าชิปปูเดนตำนานวายุสลาตัน กับตัวของภาคนินจาจอมคาถา แค่เฉพาะของตัวภาคเก่าเท่านั้น Next Generation ของโบไม่มีผลแม้แต่น้อยนะครับผม เพราะฉะนั้นครับมันมีอีกข่าวหนึ่งมาคือตัวของอาจารย์คิชิโมโตะก็ได้มีการพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของการปิดตำนานวายุสลาตัน ซึ่งถ้าเกิดพูดถึงการปิดตำนานวายุสลาตันมันไม่มันไม่พ้นใครครับ ก็คือโทเดริโตเกะฮินาตะนะครับผมแล้วก็ซากุระซาอิแก๊งตอนโตคาคาชิระโฮคาเงะนะครับแบบถอดผ้าคลุมก็คือแก๊งนี้เลย <coughs> ก็มีความเป็นไปได้สูง เพราะว่า เอ้ยเอางี้ก่อนผมไม่พูดว่าเป็นไปได้สูง เพราะว่าขนาดตอน ห้า ปีเรายังโดนหักเหลี่ยมเลย เพราะว่าถ้าตามไทม์ไลน์จริงๆอ่ะ เราก็รู้กันใช่ไหมครับว่าตามไทม์ไลน์จริงๆแล้ว The Last ต้องมา และก็หลายๆคนที่เป็นแบบผู้เล่นเขาก็คิดเหมือนกันว่า The Last อ่ะมันต้องมา ห้า ปี และแบริออนอ่ะไป ห้าจุดห้า ไม่ก็ หก ปีแทน แต่แบริออนมาก่อนนะ เพราะว่ามันประมาณว่าไงดี ครบรอบ หนึ่ง ปีแบริออนฉายอนิเมะ on air พอดีด้วยนะครับ อาจารย์แกก็เลยเอาแบริออนมาลงเกมซะเลย ทีนี้ก็คือพออาจารย์แกมาพูดรอบสองก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการปิดตำนาน เหมือนกับว่าประมาณว่าแกรู้อยู่แล้วมั้ง ก็คือเอาแบริออนมาออกก่อน แล้วก็พอเข้าสู่ช่วง target ของอนิเมะ ยี่สิบ ปีอ่ะ มันก็จะมีโตกับเกะร่าง ยี่สิบ ปีใช่ป่ะ ทีนี้แน่นอนครับ มันจะขาดร่างโตไปได้ยังไงล่ะ ช่วงของวัยรุ่นอายุ สิบเก้า ปีของโตเกะซากุระ แล้วก็ฮินาตะนะครับผม ก็คือแก๊งนี้นะครับ ก็คือก็อย่างที่ผมบอกคือมันมีบทสัมภาษณ์ออกมาว่า อาจารย์แกอยากให้ตัวของ The Last นะครับผม เป็นตัวของปิดตำนานในฉบับซีรีส์อนิเมะ ยี่สิบ ปีนะครับผม อันนี้ก็เลยคิดว่ามีความเป็นไปได้ ไม่ถือว่าเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมให้สัก สามสิบ หรือ สี่สิบ นะครับผม ก็ถือว่าเยอะนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเยอะมากนะครับผม แต่ผมไม่ให้เกิน ห้าสิบ เพราะว่ามันพูดยากครับผม มันเป็นแค่บทสัมภาษณ์เกี่ยวกับของอาจารย์ เกี่ยวกับเรื่องของตรงนี้ อันนี้เป็นแค่ข่าวมาเฉยๆนะครับผม ก็คือ The Last อาจจะเข้าเกมนะครับผมตัวของเกม NxBNV ของเรานะครับผม เพื่อเป็นตัวปิดอนิเมะ ยี่สิบ ปีซีรีส์นะครับผม เพราะอิชิกิเข้าเกม Strike ไปแล้ว หนึ่ง เดือนนะครับผม เดือนถัดไปอ่ะ อิชิกิต้องเข้าเกมเรา เพราะฉะนั้นน่ะ มันมีอยู่ สอง อย่างครับ คือ The Last จะโยกไป หก ปีเลย กับตัวของ เอ่อ The Last จะมาลง ห้าจุดห้า ปี แล้วเอาอิชิกิลงเมษา เพราะมันจะลงแก๊ปครับ อิชิกิลงเมษาปุ๊บใช่ป่ะ ตัวละครรีคิดเมษาก็ไม่โตะ เค แอล เอ็ม ก็เกะ อี เอ็ม เอส แล้วก็จะมีแก๊ง อ่า อาจจะเป็นโตเซียน เก วี เอส อิทาจิ แต่ต้องบอกว่าโตเซียนกับเก วี เอส มันมี limit break กันไปแล้วบ้าง แล้ว ก็ต้องบอกว่าตัวละครแก๊งนี้คือมันเป็นตัวละครโลกลืมนะครับผม แต่ทีนี้ก็คือมันจะลืมว่าจะมีตัวของโตเกะไฟนอล ถ้าเกิดว่าอิชิกินะครับผม สมมติสมมตินะ อิชิกินะครับผมมาเป็นตัวของ อ่า ราวอัพใช่ป่ะ ของเดือนเมษา แล้วก็ให้แซมเป็นโตเกียวไฟนอลล่ะ อ่ะ คิดตามผมนะ ให้แซมเป็นโตเกียวไฟนอล ก็จะเป็นการจบเรื่องของตัวภาคชิปปูเดนละ จริงๆละ ก็คือตัวละครภาคชิปปูเดนจะหมด หมดละ เพราะว่าผมคิดว่าการที่โตเซียนกับเกเอ่อเก อี เอ็ม เอส แล้วก็โต เค แอล เอ็ม แล้วก็เก วี เอส อิทาจิ แก๊งนี้สี่ตัวนี้จะรีคิดผมว่าน้อยนะครับ ผมให้เทไปที่โตเกียวไฟนอล มีโอกาสรีคิดสูงมากในแซมที่จะถึงเดือนหน้า ไม่ก็เดือน ห้าจุดห้า ปี มีอยู่ สอง เดือน ไม่เมษาก็พฤษภา หรือถ้าเกิดเกมมันจะเล่นแง่เล่นเงียบ เล่นแง่เล่นเหลี่ยมอีกก็คือแบบตอนของอินดาชูล่าก็คือหลังจาก สี่จุดห้า ปีปุ๊บนะครับผมอินดาอาชูล่า rekit เลยแล้วก็เก่ง หรือว่าเกมจะเล่นแง่แบบว่าเอาโตเกตเฟนอนไป rekit หลังครึ่งปีไหมนะครับแล้วก็กลายเป็นว่าเก่งกว่าตัวของครึ่งปี เพราะอย่าลืมว่าอินดาอาชูล่า rekit ปุ๊บเก่งกว่าตัวของครึ่งปีนะครับ จริงๆมีแค่เกตกับตัวของโตตีว่าสิบห้าที่มันพอรอดได้ใช่ไหมล่ะ ถ้าเกิดเทียบกันแล้วด้วยความสามารถโดยรวมอะตัวของอินดาอาชูล่าที่ rekit หลังจาก สี่จุดห้า ปีคือเก่งกว่า เพราะมันทำได้หลายอย่าง ทีนี้นะครับมาเป็นที่ตัวของโตเกตเฟนอนก็ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้ ก็มีความเป็นไปได้ที่จะไปลงที่ตัวของอ่าหลัง ห้าจุดห้า ปี กับอีกแบบหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าเกมปล่อยตัวใหม่แค่สอง แล้วก็ตัวเก่าสอง กับอีกแบบหนึ่งคือตัวใหม่ไปเลยสี่ตัว ก็จะมีโตกับเกะใช่ป่ะ อ่ะโตเกะ The Last โทเนริ แล้วก็ฮินาตะ มันจะได้สี่ตัวนี้ครับ ก็คือโตกับเกะอาจจะอยู่ตู้เดียวกัน โทเนริกับฮินาตะอาจจะไปอยู่ตู้เดียวกัน คือตู้สอง ถ้าเกิดมองด้วยความเป็นไปได้นะครับ คือโทเนริกับฮินาตะจะเป็นตัวละคร round up เพราะว่าการที่เป็นตัวละคร round up หมายถึงตัวละครกันบ้านหรือตัวละคร special ที่มันสามารถเน้นในการทำอะไรได้หลายอย่าง ส่วนโตกับเกเนี่ยไปลงแซมเพราะเป็นตัว ดี พี เอส ครับ ulti ต้อง cooldown เก้า วินะครับในการเล่นให้ได้ไว และอย่าลืมว่ายุคนี้คือมันจับแยกตายเกิดกับอมตะออกกันแล้วครับ ulti โต ยี่สิบ ปีมีอมตะไม่มีตายเกิด เกมีตายเกิดไม่มีอมตะครับ เพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดโต ยี่สิบ ปี เอ้ยขออภัยโต The Last กับเก The Last มานะครับ มันจะต้องโดนแยกความสามารถจาก ulti แน่นอนครับ เพราะฉะนั้นก็คือมันเลยต้องดูให้ดีว่ามันเอาไปลงแซมเนี่ยนะครับผม มันจะมาทรงแบบแบรีออนหรือเปล่านะครับผมคือ ulti ไม่มีอมตะ <laughs> ไม่มีตายเกิดด้วยนะครับผม แต่ว่า ulti ดีอะไรแบบนี้ หรือจะมีแค่ตายเกิดอย่างเดียว หรือมีอมตะอย่างเดียว อันนี้ก็อยู่ที่อีกเรื่องหนึ่ง แต่ถ้าเกิดเป็นลงตัวของ Round Up มันมีได้เยอะครับ มันมีตายเกิดก็ได้ มีอมตะก็ได้นะครับผม มีสองอย่างในอันเดียวกันไปเลยก็ได้ครับ อันนี้ก็คือ Round Up มันค่อนข้างทำดีหน่อย ถ้าเกิดเรามองที่ Round Up ปีที่แล้วก็คือตัวของโมโมชิกิใช่ไหม สี่จุดห้า ปี โมโมชิกิ Round Up ถือว่าทำไว้ได้ดีมากครับ แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็คือถ้า rekit ก็คือยังเก่งอยู่เหมือนเดิม โบแดงก็เหมือนกันครับ โบแดงมา Round Up คือปัจจุบันนี้ก็คือแบบไม่เคยตก meta นะครับ คนก็ยังเอากันบ้านกันอยู่ครับผม ไม่จำเป็นต้องเอาไปบุกบ้านด้วยซ้ำก็ยังกันบ้านได้เก่ง แล้วคนก็ต้องยังแบบยังชอบมันอยู่นะครับผม และนั่นแหละครับก็คือการที่ตัวละครมาลง Round Up มันมักจะได้เปรียบกว่าตัวละครลงแซม เพราะแซมคือการเป็น ดี พี เอส มันเป็น ดี พี เอส แบบขาสั้นระยะสั้นนะครับผม แต่ถ้าเกิดระยะยาวเนี่ย Round Up มันอยู่ได้นานกว่า อันนี้เท่าที่ผมมองดูจากรูปเกมที่มันผ่านมาหลายๆ patch หลาย meta หลายปีนะ ก็ประมาณนี้ก็จะมีอยู่สองเรื่องก็คืออิชิกินะครับผมที่หนึ่งก็คือมันประกาศแล้วแหละมันจะเอาเข้าเกมเราแต่เมื่อไหร่อันนี้ไม่รู้นะครับหนึ่งคืออิชิกิจะเข้าเกมเราแต่เมื่อไหร่เกมไม่ได้บอกนะครับผม อาจจะเดือนหน้าเป็นไปได้มากสุดคือเดือนหน้ากับ ห้าจุดห้า นะครับผมช้าสุดเลยคือ หก แต่ผมว่าไม่น่า หก เพราะว่าแบริออนมันก็มาแล้วใช่ป่ะอิชิกิมันจะนานขนาดนั้นก็ไม่ใช่ครับผมว่าเกมมันเอาเวลานะครับผมไปทำอย่างอื่นดีกว่าในช่วงของครึ่งหลังอ่ะเพราะว่าเกมมันมีแบ่งเฟสใช่ป่ะครึ่งแรกครึ่งหลังครึ่งปีแรกนะครับผมเอาให้มันจบในตัวของ Target Anime ยี่สิบ ปีไปเลยโตแบริออนมาแล้วก็เอาอิชิกิมาให้ครบนะครับผม The Last มาก็โอเคปิดตำนานวายุสลาตันนะครับผมจบตัวของภาครุ่นเจ็ดภาคโบเอ้ยขอไปจบตัวของภาคนารูโตะตอนเด็กตอนโตอะไรไปให้หมดเลยนะครับผมแล้วก็ครึ่งหลังนะครับไปลงกับพวกคาระพวกคาม่าพวกเดลต้าอะไรพวกนี้โค้ดอะไรนี้เอามาลงเกมให้เต็มที่ไปเลยผมว่าเอางั้นดีกว่านะครับผมอันนี้ส่วนตัวจากมุมมองผมนะแล้วก็หลายตัวในภาคโบตอนนี้คือต้องบอกว่าอนิเมะมันจบแล้วไงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันสามารถเอาตัวละครมันลงได้แบบเต็มที่เลยโดยที่ไม่ต้องรอมังงะหรือรอเมะมันต่อออกแล้วเพราะว่ามันจบแล้วไงเพราะฉะนั้นนะครับผมเลยมองว่า เอาแบบนี้ดีกว่าก็คืออิชิกิเดือนหน้าแล้วก็แซมเป็นตัวของ The Last แล้วหลังจากตัวของจุดห้าปีก็เข้าสู่ภาค Next Generation ไปเลยเพราะไหนๆเขาก็ประกาศแล้วว่าจะปิดชิปปูเดนที่ตัวของอ่าครึ่งแรกนะครับผมเพราะฉะนั้นหลังจากชิปปูเดนตัวภาคปิดนี้ไปก็เข้าภาค Next Generation ไปเลยนะครับผมมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับตัวของข้อมูลตรงนี้นะครับผมก็ลองทิ้งไว้ที่กล่องคอมเมนต์ด้านล่างได้บอกก่อนว่านี่เป็นเพียงข้อมูลที่มีความถูกต้องแค่ครึ่งเดียวก็คือตัวของอิชิกิแน่นอนว่ามาแต่ไม่ได้บอกว่าเมื่อไหร่กับสองคือตัวของอ่า The Last นะครับผมมันเป็นแค่บทสัมภาษณ์ที่ตัวอาจารย์แกอยากเอามาปิดตัวของอนิเมะยี่สิบปีก็คือเอามาลงเกมของเรานี่แหละปิดภาคชิปปูเดนให้มันจบๆกันไปครับ กับก็คือ อาจจะเอาเป็นอิชิกิสลับแทนนะครับไปลง ห้าจุดห้า แล้ว The Last นะครับผมก็คือหกปีก็รอกันไปไม่รู้นะครับผมก็ประมาณนี้โอเคก็ฟังหูไว้หูนะครับรอดูกันอีกทีนึงก็คือในช่วงของวันมาถ้าเกิดว่าแซมนะครับเอ้ยขออภัยถ้าเมษาเป็นอิชิกิมาก็รับรู้ไปเลยว่าตัวของพฤษภานะครับเจอกันแน่ The Last แต่ถ้าเกิดว่าแซมเอ้ยตอน <laughs> ขออภัยถ้าเกิดเมษาไม่ใช่อิชิกินะครับผมเมษา เอ้ยไม่ใช่โอ้ยลิ้น ถ้าเกิดว่าเมษาเป็นอิชิกินะครับผมก็รอเจอ The Last กันที่ตัวของ ห้าจุดห้า แต่ถ้าเกิดเมษาไม่ใช่อิชิกินะครับผมก็ ห้าจุดห้า ปีเจอแก๊งโอซุสกิแน่นอนครับอุราชิกิอิชิกิคิชิกิหรือว่าคังุยะรีคิดก็รอดูกันไปเจอกันใหม่คลิปหน้าซีนต่อไปสวัสดีครับบ๊ายบาย